สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้ วันนี้นี่ มาไลฟ์ในห้องเนาะ ไลฟ์ในห้องส่งของผมนะครับ เมื่อวานผมไลฟ์เดียวเนาะ ไลฟ์ตอนเช้านะครับ ตอนที่ผมออกกำลังกายแล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่สวนหน้าบ้านนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาคุยกับเพื่อนๆ โอ้ มีเรื่องคุยจริงๆ มีเรื่องคุยอยู่ประมาณสองเรื่อง สองเรื่อง สามเรื่องมาเนี่ยครับ แต่หัวข้อที่ผมเขียนไว้ก็คือช่วงวิกฤตแบบนี้ให้ระวังมิจฉาชีพ ซึ่งเป็นภาคสองนะครับ ภาคสองจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเป็นภาคแรกนะ คราวที่แล้วเป็นภาคแรกนะ นะครับ ใครที่ฟังภาคแรกแล้วอยากฟังภาคสองก็นี่แหละครับ ภาคสองนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับที่จะไปภาคสองนะครับ ก็ขออนุญาต เอ่อ ประชาสัมพันธ์กับเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย Facebook ของผมเนี่ย มีปัญหานะครับกับพี่มาร์คเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ผมก็ทำน่าจะไปละเมิดกฎของพี่มาร์คเข้าอะนะครับ ซึ่งกฎของ Facebook ตอนนี้นี่ละเอียดยิบย่อยมากเนาะ ถ้าใครที่ใช้ Facebook อยู่นะครับ รวมไปถึงการใช้ Facebook ในการทำธุรกิจ ยิงโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็จะรู้ว่าโอ้กฎระเบียบออกมาเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็ เอ ไอ ของ Facebook ทำงานได้ดีขึ้นมากๆ ทำให้เรารู้ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย ไปไกลมากนะ ไปไกลไปเร็วมากนะครับ เราต้องตามให้ทันนะครับ จะมานั่งเฉยๆรอทำเหมือนเดิมรอให้ทุกอย่างกลับมา <laughs> ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ทุกอย่างจะเดินไปตามกาลเวลาของมันนะครับ เราต้องปรับตัวตามให้ทันนะครับ ถ้าเราไม่ปรับตัวนะครับ นั่นคือเราตายแล้วนะครับ ฉะนั้นเราต้องปรับตัวนะครับ เอ่อ เหตุการณ์ของผมก็คือ ผมไปยิงโฆษณานะครับ ไปยิงโฆษณาด้วย Facebook ของผมนี่แหละ ผ่านเพจสองเพจนะครับ กลับกลับกลายเป็นว่าผมเนี่ยไปทำผิดกฎเขา ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ากฎอะไรนะครับ แต่เดาๆไว้ก็คือมันอาจจะมีคำบางคำที่เขาห้ามนะครับ เขาก็เลยล็อกการยิงโฆษณาของผมนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยเป็นอย่างที่เพื่อนๆที่ใครที่ติดตามผมเนาะ หรือว่าเป็นเพื่อนใน เป็นแฟนเพจผม แล้วก็เป็นเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเสริมอาหารแล้วก็เรื่องสกินแคร์นะครับ ก็เสริมอาหารของผมเนี่ยมันน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องคำว่าไวรัสอยู่ด้วยนะครับเนาะ ก็นั่นแหละครับ <laughs> ทำเลยครับให้โดนพี่มาร์คจัดการไปนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็หาวิธีการแก้ไขและหลายช่องทางแล้วนะครับ แล้วก็มาจบที่กระบวนการสุดท้ายที่ตัดสินใจทำเลยนะครับ ก็คือการสร้าง Facebook ใหม่ครับ การเปิดเพจใหม่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มใช้ Facebook ใหม่นะครับ ซึ่ง Facebook ใหม่ของผมเนี่ยก็เป็น Facebook ร่วมกับภรรยาของผมนะกับคุณหน่อยครับ โดยใช้ชื่อว่าหน่อยกับก๊อฟนะครับ ก็เป็น Facebook ร่วมไปเลยเนาะเป็น Personal Facebook ร่วมไปเลย ส่วน Facebook เก่าของผมเนี่ยก็เป็น Facebook ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็คือใช้โพสต์ใช้ไลฟ์อย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ แต่ก็ใช้ในการยิงโฆษณาไม่ได้ แล้วก็ถ้าจะเอาไปทำงานร่วมกับเพจเนี่ย เพจก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และเพจก็ยิงโฆษณาไม่ได้ ผมเลยจำเป็นต้องไปสร้างเพจใหม่ ซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการการสร้างเพจนะครับ ยังไม่ได้เริ่มขึ้นมาก็จะมีแค่ Facebook ใหม่เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปติดตามนะครับ ไปกดแอดเพื่อน ไปกดติดตามได้นะครับ ชื่อเพจเอ่อ Facebook หน่อยกับก๊อฟนะครับ หน้าตาอย่างนี้เลยครับ ผมขออนุญาตเอาหน้าจอนี้ก่อน อ่า นี่ครับ เนี่ยครับ หน่อยกับก๊อฟเลยนะครับ แล้วก็ลิงก์ ลิงก์เดี๋ยวผมเอาแปะให้ที่ ที่ในคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวผมเอาแปะให้ ถ้าใครจะเข้าผ่านลิงก์นะครับ ก็ลิงก์ก็ไม่ยากครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม เนาะ slash แล้วก็หน่อย เอ็น โอ ไอ หน่อย สามหก แล้วก็ จี โอ แอล เอฟ กอล์ฟนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดเป็นเพื่อน เข้าไปกดติดตามได้นะครับ ซึ่งใน Facebook นี้นะครับ Personal Facebook อันนี้เนี่ย ผมก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องแน่นอนครับ ผลิตภัณฑ์แล้วก็ธุรกิจของ Unilever Life นะครับ แล้วก็รวมไปถึงกับไลฟ์สไตล์ของเราสองคนนะครับ ว่าชอบไปทานข้าวที่ไหน ชอบไปกินอะไร ทำอะไรยังไงกันยังไงครับ ก็เข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูเนาะ อ่า โอเคนะครับโอเควันนี้ก็ไลฟ์นะครับกี่ช่องทางเนี่ยช่องทางแรกก็คือเริ่มไลฟ์จากต้นทางก็คือเพจนะครับเพจของผมนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับยังใช้อยู่ก็จะใช้เวลาทั้งหมดสามเดือนนะครับคาดว่าจะใช้เวลาสามเดือนเนาะในการถ่ายโอนอะไรต่างๆนะครับไปอยู่ในช่องทางใหม่นะครับส่วนช่องทางเดิมก็จะไม่ได้ปิดไปไหนนะครับก็ยังอยู่ตรงนี้แหละครับแต่ว่าอาจจะโพสต์ในนี้น้อยลงนะครับเพื่อนๆก็ฝากเข้าไปติดตามเข้าไปพูดคุยกันในช่องทางใหม่นะครับตอนนี้ ไลฟ์เพจช่องทางเดิมอยู่นะครับก็คือเสริมอาชีพสร้างรายได้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ไลฟ์ไปสามจุดนะครับจุดแรกก็คือ Facebook เดิมของผมนะครับ Aitsara Thoonakaew กอบดิฟกับ Facebook ใหม่ก็คือหน่อยกับก๊อฟนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube Channel ของผมนะครับก็แชร์ไลฟ์นี้ไปด้วยนะครับกลับไปดูย้อนหลังที่นั่นได้นะโอเครู้ช่องทางกันแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่า เรื่อง ปิดหน้าจอลงไปเมื่อกี้เดี๋ยวขออนุญาตดูโพสก่อนนะครับอ่า เรื่องช่วงวิกฤตแบบนี้ให้ระวังมิจฉาชีพภาคสองนะครับอ่าให้ระวังยังไงนะ วันนั้นผมคุยไปแล้วนะครับก็ โอ้หลายคนโดนหลอกเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างเรื่องกลกลลวงกลหลอกของเขานะครับกลลวงกลหลอกของเขาสักสอง สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งเลยแบบที่หนึ่งเลยคลาสสิกแบบคลาสสิกมากๆแต่ก็ใช้ได้ผลดีมากๆสำหรับมิจฉาชีพนะครับนั่นก็คือ เขาเรียกว่าเอาปลาเล็กไปกินปลาใหญ่นะครับเออเอาแซลมอนไปตกฉลามอ่านะครับ นั่นคืออย่างไรนะครับเขาก็จะ หา เขาเรียกว่าศัพท์ใหม่ๆคำใหม่ๆอะไรแปลกๆนะครับมาชักชวนเรา เอาคำเหล่านั้นเอาศัพท์เหล่านั้นมาสร้างเป็น Product เช่น Bitcoin เคยดีนะสมัยก่อนนะ Bitcoin ต่อมาก็ท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวนี่คลาสสิกมากใช้ได้อยู่เสมอนะครับ ของอ่าที่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย ก็ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับท่องเที่ยวเหมือนกันเพราะอะไรเพราะคนเนี่ยมองว่าการท่องเที่ยวยังไงคนก็จะใช้ตลอดเวลานะครับนี่แหละครับเขาเอาเรื่องตรงนี้แหละครับมาระดมทุนครับเขาใช้คำว่าระดมทุนเนาะ อ่ะมาระดมทุนแล้วมีปันผลเพราะคนท่องเที่ยวอยู่แล้วกำไรปันผลดีมากๆปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนอย่างเงี้ยครับปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเดือนแรกได้เออเดือนแรกได้ เดือนที่สองได้อีก อ่ะสมมุติลงไป หมื่นนึง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับ แปดร้อย แปดร้อยเนาะเอาลงน้อยๆไง ทุนน้อยหมื่นหนึ่ง เดือนแรกได้แปดร้อย เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขก่อนชัวร์ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหาผมคูณเลขผิด อ่าแปดร้อยใช่ไม่ผิดนะครับ แปดร้อยเดือนที่สองได้อีกแปดร้อย เฮ้ยน่าจะได้ไว้เดือนที่สามถูกชวนใหม่ครับว่า เฮ้ย ลงเพิ่มเลยยังไงได้อยู่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจกำลังโต ไปหาเพิ่มเลยตอนนี้เราต้องการอีกสักสามแสน มีไหม เอาละสิครับไปชวนคนนั้นคนนี้ครับไปชวนมาลงสามแสนครับอ่าสามแสนนะ ปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ อีกครับ ได้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นสี่พัน เฮ้ย ได้จริง ได้จริงเว้ย เดือนที่สี่ต่อมาครับ ไปชวนมาเพิ่มอีกครับ พอเดือนที่สี่ลงครับ เพื่อนคิดว่าเดือนที่สี่เขาจะลงน้อยกว่า สามแสน ไหมล่ะ ไม่มีทางครับ ไม่มีทาง พอลงเดือนที่สี่เท่านั้นแหละครับ หายครับ บริษัทหายตัวครับ เพราะอะไรครับ เพราะทุกคนเนี่ยครับ ระยะเวลาแค่สี่เดือนเนี่ย นะ รีบหาเงินมาใส่ เพราะว่าอยากจะได้ปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่อง เพราะอะไรคิดสิ แปดเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบสอง คูณปีหนึ่ง เท่ากับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เกือบแล้วนะครับ เกือบ เกือบได้ทุนคืนนะครับ เกือบได้ทุนคืนแล้วนะครับ ปีเดียวเท่านั้น มีปันผลในไหนได้ดีขนาดนี้มั่งปี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ ไม่มีครับ ไม่มี นี่แหละครับ ช่องทางของมิจฉาชีพนะครับ เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะครับ แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่โอเคแหละ ไม่รอถึงสี่เดือน แต่ แต่มันตันก่อน เออ มันตันก่อนคืออะไร หาเงินจากข้างล่างมาเติมระบบข้างบนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะคนข้างล่างเนี่ยครับ เขาจะมีเงินสดเข้ามาให้ตลอดใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จ่ายไปแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายให้กับคนที่อยู่แล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ เงินก็ยังเหลือเข้ากระเป๋าอยู่ แต่ถ้าคนข้างล่างอ่ะ เอาเงินเข้ามาไม่พอ ไอ้องค์กรที่มันมีอยู่ที่มันช่วยกันหาอยู่ครับ ล้มแน่นอนครับ ล้มแน่นอนนะครับ ก็เตรียมหอบกระเป๋าหนีไปได้เลยนะครับ อันนี้คือแบบคลาสสิก ซึ่งใช้ได้อย่างสม่ำเสมอ สังเกตง่าย แต่ก็พลาดกันประจำนะครับ สำหรับคนที่ชอบลงทุนนะครับ อ่า อันนี้คือแบบแรกนะ ต่อมาแบบที่สอง อ่า แบบที่สองนะครับ แบบที่สองเป็นยังไง แบบที่สองก็คือ พวกนี้เขารู้ว่าธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันจะต้องมี Product ใช่ไหมฮะ พวกนี้ก็กันหลบกฎหมายครับ ว่าหาว่าจะไม่มี Product ไม่มี เอ่อ อะไรล่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็ไปหา Product มาครับ ไปหาซื้อ Product มา คุณภาพก็เอาประมาณพอใช้ได้ละอะ พอใช้ได้ อย่างเช่นเขาบอกเครื่องเขย่าขาราคาเขย่าขวัญอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ หรือเครื่องกรองน้ำนี่คลาสสิกมากเหมือนกันนะ เครื่องกรองน้ำเป็นคลาสสิกมากสำหรับธุรกิจเครือข่ายนะครับ ก็เขาก็ไปเอาเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้แหละครับมานะ แล้วทีเนี้ยประเด็นมันก็คือว่าถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริงเนี่ย ธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริงเนี่ย จะผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะครับ มันไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะ แค่ซื้อมาใช้และหาคนผู้บริโภคเนี่ยมาเติมระบบเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้วอลลุ่มมันค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วเขากลับมาซื้อซ้ำได้เรื่อยๆ บ่อยๆ ตามที่เขาต้องการ อันนี้คือธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริง แต่ธุรกิจเครือข่ายแบบที่แฝงๆมาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ เขาจะหา Product ที่ราคาสูง แล้วสังเกตดูนะ Product นั้นน่ะแทบจะซื้อซ้ำไม่ได้เลย เครื่องกรองน้ำซื้อซ้ำได้ไหมครับ ไม่ได้นะ ใช่ไหมครับ เนี่ยครับมันก็ยากเนาะ เครื่องเขย่าขาซื้อซ้ำได้ไหมครับ มันก็ยากใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกเราว่า ถ้าเราเดือนนี้ปิดยอดเท่านี้ หรือตอนเปิดบิลเท่านี้เลย ได้ขึ้นตำแหน่งเลย แผนปันผลอีกจะแบบหนึ่งนะ ซึ่งมันก็คล้ายๆธุรกิจเครือข่ายจริงๆครับ คือถ้าเราปิดวอลุ่มเยอะนะครับ เราก็จะได้ปันผลเยอะ ซึ่งตรงนี้เหมือนกัน ผมบอกเลยนะเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันต่างกันสังเกตดีๆนะครับ สิ่งที่มันต่างกันก็คือตัวผลิตภัณฑ์นี่แหละครับ เวลาเขาชวนให้เราปิดเยอะๆนี่แหละครับ มันน่าสงสัยครับ ถ้าปิดเยอะๆ ปิดแล้วคุณเอาไปใช้เองได้ ปิดแล้วคุณกินเพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์ต่อร่างกายคุณได้ เกิดผลกับคุณเองจริงๆ โดยที่คุณไม่ได้เอาตรงนี้ไปขาย อันนั้นผมแนะนำว่าโอเค ถูกต้อง เพราะอะไร เพราะผลลัพธ์จะเกิดกับคุณ แต่ถ้าบอกว่าปิดไป เดี๋ยวขายได้แน่นอน มีคนซื้อแน่นอน เพราะมันใช้ดี อันนี้ระวังเอาไว้เลยครับ เพราะอะไร เพราะถ้ามันใช้ดีจริงนะ ถ้ามันใช้ดีจริง คุณไม่ต้องเอาไปสต็อกหรอกครับ บริษัทต้องทำการสต็อกให้คุณได้ และคุณมีลูกค้าคุณก็พาเข้ามาซื้อจากบริษัท พาเข้ามาซื้อจากบริษัทได้ครับ ตรงนี้แหละครับ มันเป็นจุดละเอียดอ่อนระหว่างธุรกิจสีเทาๆกับธุรกิจเครือข่ายแบบสีขาว ต้องเข้ามาศึกษาดีๆนะครับ ต้องเข้ามาศึกษาดีๆ อย่างที่ผมบอกแหละครับ จุดสังเกตง่ายๆครับ ห้า จุดนะ บริษัท แผนการตลาด ผลิตภัณฑ์ จังหวะเวลา แล้วก็การเรียนรู้นะครับ ซึ่งคุณเข้ามาเรียนรู้ก่อนได้ คุณสงสัยอะไรคุณถาม คุณเห็นอะไรที่ผิดปกติ ไม่เข้ากับตัวเอง คุณถอยก็ยังทันนะครับ อันนี้ครับ อยากจะฝากเพื่อนๆเอาไว้นะ อยากจะฝากเพื่อนๆเอาไว้ น่าจะเป็นประโยชน์นะ วันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ใช้เวลาประมาณสักสิบ ประมาณ สิบห้า นาทีนะ สิบห้า นาทีเนาะ ก็ฝากเอาไว้นะครับ เป็นอีกช่องอีกเรื่องนึงนะครับ ที่เป็นห่วงกันนะครับ เดี๋ยววันต่อๆไปก็จะมีข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็วิธีการทำงานกับ Unilever Life นะครับ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางเนาะ ช่องทางใหม่นะครับ ตามไปกดไลค์แฟน เอ่อ ตามไปกดไลค์ Facebook ใหม่ผมด้วยนะ หน่อยกับกอล์ฟนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ติดตามช่องทาง YouTube Channel ผมด้วยนะครับ ขอให้ไปกด Subscribe นะครับ ให้เกินร้อยผมหน่อยนะครับ ขอร้องนะครับ ขอร้องไปช่วยกันหน่อยนะครับ อยากจะได้เปลี่ยน ยู อาร์ แอล เพื่อนจะได้ติดตามได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าองค์กรธุรกิจยังไงก็ต้องโตขึ้นอยู่แล้วนะครับ คนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ เขาจะได้เข้าไปดูข้อมูลง่ายขึ้น ไปศึกษาข้อมูลง่ายขึ้นนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันต่อๆไปจะมีคลิปดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆให้ได้ติดตามกันอีกนะครับ แล้วก็พบกันในครั้งถัดไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย